บที่เป็นคุณ
มาแล้วสวัสดีคุณหญิงครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ คุณก๊อตแล้วก็คุณตั้มนะคะ สวัสดีค่ะ
จะอ่ามาเจอกันนะครับใน
ครับผม
เย็นวันพฤหัสบดีแบบนี้กับช่วง Make It Yours
ใช่แล้วนะวันนี้มีทริคดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับมาฝากกันอีกแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะคำถามนี้เรียกได้ว่าเอ่อว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คงจะงงกับคำถามนี้อยู่หยิมก็เลยมีคำตอบมาให้ค่ะ
นั่นก็คือคำถามที่เรียกได้ว่าแหวนแต่งงานต้องใช้กี่วงเออ มีคนถามจริงเหรอคุณหยิม
ใช่
จริงเหรอ
มีคนถามจริงปะครับ
ใช่ใช่เพราะบางคนก็คือเขาไม่รู้ว่าแบบต้องใช้กี่วงไม่ไม่แน่ใจว่ามันต้องซื้อแบบว่าตอนตอนขอก็ต้องซื้อสองแล้วก็ตอนแต่งก็ต้องซื้อสองหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็มีลูกค้าถามมาเหมือนกันค่ะ
อ่า อ๋อ
อ๋อ เพราะว่าบางคนเขาอาจจะแบบว่าเช่นไปคุกเข่าแต่งงานวงนี้
โอเค อืมอืมอืม
แล้วตอนแต่งจริงเป็นวงเดิมได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
เออใช่ไหม
เออเขาอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้
ใช่จริง ใช่จริงๆใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าอันนี้คือถ้าให้หยิมเล่าคร่าวๆเนาะจริงๆเอาแหวนแต่งงานนะคะก็คือถ้าตามธรรมเนียมฝรั่งเขาก็จะมีแหวนหมั้นก็คือเป็นแหวนเม็ดเดียวชูๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแหวน
อืม
อืม
หมั้นก็คือแหวนขอนั่นเอง
ครับ
อ่ะฮะแหวนขอนะครับ
ใช่ ส่วนแล้วก็ถ้าเกิดว่าในพิธีในโบสถ์นะคะเขาจะมีพิธีแลกแหวนกันใช่ไหมคะเขาก็จะใช้เป็นแหวนแถวแบบนี้หรือว่าแหวนเกลี้ยงอะค่ะก็คือจะใส่ซ้อนกันเป็นสองวงค่ะ
เออจำได้อันเนี้ยตอนบาทหลวงเขาทำพิธีอ่ะเขาจะเขาจะถามว่าวันนี้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวมีของแลกแทนใจให้กันไหม
อืม ก็คือ
เออก็เป็นแหวนเกลี้ยงอันนี้แหละ
เออ อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเออใช่ใช่เพราะว่าเราเคยอยู่ในพิธีคริสต์มาก่อน
ครับผมคริสต์มาสเหรอโทษที
เออ คริสคริสต์มากมั้งฮะพิธีคริสต์ศาสนาคริสต์
<laughs> อ๋อโอเค
เออก็เลยตอนนั้นก็เลยยังถามเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยว่าเอ้ยทำไมมีแหวนสองเซตเขาบอกว่าอันนี้เป็นแบบพิธีคริสต์
เออ หัวตับ ครับผมตับเมื่อกี้คือเล่ดฟิลฮะ
ใช
เอ
อ่า
อ อ่ะฮะ
ครับผม
ใช่ ซึ่ง feel ตอนใส่ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือธรรมเนียมฝรั่งเขาจะประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วนคนไทยเรานะคะเราก็จะมีเป็นเป็นแหวนวงเดียวเช่นกัน
อืม
ส่วนมากก็จะนิยมเป็นแหวนเม็ดเดียวแบบนี้ค่ะ ใช้ในพิธีในงานหมั้นก็คือวงนี้นะคะ วงนี้วงเดียวค่ะ
อื
อ่า
มเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแหวนที่เขาเรียกว่ามันจะเป็นอ่าการสวมสวมแหวนหมั้นตามฤกษ์
ใช่ฮะ
อันนี้คือจุดสำคัญเลยแล้วมีไหมฮะว่าบางคนที่ตอนคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วตอนหมั้นจริงเนี่ยเป็นแหวนอีกวงหนึ่งมีไหมฮะ
มีค่ะก็คือตอนสมมุติว่าตอนขอก็อาจจะวงไม่ใหญ่มากสตาร์ทที่สามสิบกำลังดีค่ะตอนแต่งก็คือเอาให้ใหญ่ไปเลยก็คือเป็นไซส์กะรัตอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ
อืม โอ้ยอันนี้ก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคู่เลย
อืม อ่า แล้วแต่ว่าตกลงกันยัง่ไง
ใช
เออนะฮะ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะใช้เป็นวงเดียวกันเนาะตั้งแต่ตอนขอกับตอนมั่นน่ะ
ครับ อืมอืม
ตอนที่เปิดแหวนออกมาตอนทำพิธีมั่นให้เจ้าสาว acting แบบเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนิดนึง
เออ
แบบโอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอย่างเงี้ย
แล้วแต่
แต่จริงๆได้ลองใส่แล้วอย่างเงี้ย
เขาบอกแล้วแต่ ตกลง
แล้วแต่ตามตกลงเลยเออ
เออ ครับผม
นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากจะได้รับคำแนะนำดีๆเนาะอาจจะมีแหวนกี่วงก็แล้วแต่ก็หยิมกับทีมงานพร้อมแนะนำเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนก็คืออาจจะเจ้าสาวอาจจะไม่ชอบเพชรอยากจะชอบเป็นเครื่องประดับพลอยหรือว่าเครื่องประดับอื่นๆก็สามารถมาปรึกษาพวกเราได้นะคะ
อืม อา
อืมมีไหมครับคนที่แบบว่าใช้แหวนแต่งงานเป็นแหวนเกลี้ยงแบบไม่ใช่เป็นคนคริสต์แต่ว่าชอบแหวนเกลี้ยงอย่างเงี้ยมีไหมคุณหยิม
มีค่ะมีค่ะจริงๆมันต้องเลือกตาม activity ของลูกค้าด้วยเหมือนบางคนก็คือเขาจะชอบแบบเอ่อสะดวกรวดเร็วแล้วก็ adventure หน่อยๆก็แหวนเกลี้ยงวงเดียวจบเลยค่ะ
อ่าก็เป็นแหวนเกลี้ยงก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพชรเม็ดชูตลอด
อืม ครับ
เออนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือเขาก็มีมีทุกแบบทุกสไตล์อ่ะแล้วแต่สไตล์ของบ่าวสาวเลยใช่ไหมครับคุณหยิม
อืม
ใช่ค่ะจริงๆการเลือกแหวนแต่งงานต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของคนสวมใส่ก็คือว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะถึงอยากจะบอกว่าเอ่อถ้าเรามีแผนจะแต่งงานก็คืออยากให้เผื่อระยะเวลาในการเลือกแบบที่เราชอบจริงๆสักนิดนึงก็ได้ค่ะ
ครับ
อืมระยะเวลาที่เผื่อไว้เนี่ยประมาณสักกี่เดือนล่วงหน้าครับคุณหยิมที่คุณหยิมเห็นว่าน่าจะสมควรอันนี้ถามเผื่อแบบว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
อืม
ได้ค่ะจริงๆหยิบคิดว่าประมาณสองเดือนนี่กำลังโอเคเลยเดือนแรกอาจจะกำลังจะ survey ดูว่าเราชอบแบบไหนทรงไหนเดือนที่สองก็ค่อยแบบ fitting แล้วก็เผื่อเวลาให้ร้านเขาก็คือขึ้นตัวเรือนแหวนด้วยอะไรแบบนี้ค่ะสองเดือนกำลังดีนะคะ
อ่าสองเดือนกำลังดีนะคุณผู้ฟัง
อืม ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็
อ่ะก็เผื่อเวลาไว้ด้วย
เตรียมตัวกันไว้นะครับ ใครที่แบบว่ากำลังจะแต่งงานได้ฤกษ์แล้วนะครับ อยากได้รับคำแนะนำดี ๆ แบบนี้
อืม
ต้องที่ Amorini Gems นะจ๊ะ
ได้เลยนะครับคุณหยิมเปิดฝากหน่อยฮะร้านเปิดปิดกี่โมงบ้างหรือว่าช่องทางไหนในการติดต่อสื่อสารกันบ้างครับ
อืม
ได้ค่ะเปิดปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเก้าโมงตรงถึงห้าโมงสี่สิบห้าค่ะหรือว่าหกโมงก็ได้ถ้าใครมาช่วงประมาณห้าโมงเย็นแนะนำว่า inbox เข้ามาจองล่วงหน้าก่อนนะคะเราจะได้เปิดแล้วก็รอลูกค้าได้ค่ะแล้วก็ส่วนถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้ที่ Facebook Amorini Gems หรือว่าจะเป็น LINE แอด at Amorini Gems ค่ะ
ครับผมที่นี่คือที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกัน
อืม
อา บอกเบอร์โทรนิดหนึ่งครับ
เออฝากเบอร์โทรหน่อยฮะคุณหยิม
ได้ค่ะเป็นศูนย์แปดแปดเจ็ดเก้าสองสามหกสองเก้านะคะ
อืม
อ่าขอบคุณคุณหยิมมากเลยนะครับที่วันนี้มาเล่าทริคดีๆเกี่ยวกับเรื่องของแหวนแต่งงาน
ครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รับคำแนะนำดี
อืม
ๆ แบบนี้นะครับ ไปคุยกันแบบส่วนต๊วส่วนตัวได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Amorini Gems นะฮะ
ขอบคุณคุณหยิมมากเลยไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
ค่ะ take care นะคะ
ครับ
ครับผม น่ารักใส ๆ เหมือนเดิม
Amorini Gems.
โอเค
เลือกชิ้นที่ใช่
เราลงไปเลือกมาก่อนใช่ไหม
ในแบบที่เป็นคุณ